ตัวมันเริ่มเลยนะอู้นี่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยนี่ครับผม นี่ครับ โอ้ยเป็นไง สุดยอด ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนที่มารับชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบ้างอีกเช่นเคยนั่นเพื่อนหมายนี้นะครับ ทุ่งนานะเพื่อน สายทุ่งนะครับตอนนี้ ลุยทุ่งนานะ อันนี้เป็นที่ของใครก็ไม่รู้นะเพื่อนมาเจอ เขา ไม่ได้ทำนานะครับไม่รู้ว่าห่วงหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าปลากัดจะมีตัวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวค่อยเจอค่อยบอกเฮียว่ามาหาปลากัดนะครับผม ก็ไม่น่าจะว่าอะไรนะครับ ไปกันเลยครับผม ลองอู้ เพื่อน โอ้ยตัวเมียตัวนี้ ไข่แน่นมาก ดูนะครับ อุ้ย ตัวเริ่มครับผม เสร็จนะครับแบบนี้ <laughs> เดินมาเหยียบครับเพื่อนๆโอ้โหหวอดเบลอเลยครับ จะอยู่ให้ไหมเนี่ย อุ้ย อยู่ครับผม ดูนะเพื่อน ว้าว น้ำแดงครับสวยจัดเลยโอ้โหดูเครื่อง ว้าว นี่นะครับปลาอีสานครับเพื่อน ไปแหล่งเมื่อกี้มาไม่มีนะเพื่อนๆก็เลยต้องมาแหล่งใหม่นะครับผม แหล่งนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ นี่มาถึงก็เจอแล้วบอร์ดแรกเพื่อนๆ ดูตัวเขาก่อนนะจะเป็นยังไงบ้าง ตัวจะใหญ่ไหม ไม่เห็นครับ นี่มีเพื่อนๆ ออกไปแล้วมั้งนี่ เขายังไวอยู่ด้วยนะ อุ้ยนี่ครับเห็นวอร์ดไหม โอ้มีไข่นี่หว่าเพื่อนๆโอ้ย มองไม่เห็นครับนี่เห็นไหม อ๋อปล่อยไว้ปล่อยไว้ <laughs> มีไข่ก็ปล่อยเข้าไป ฝนตกครับเพื่อนๆช่วงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ หายากหน่อยนะ ไปตามนี้แหละครับเพื่อนๆโอ้ย เจออีกขวดแล้วเพื่อน ตัวใหญ่นะแต่จะทันเขาไหม นั่นผมว่าแล้ว ไม่ทันจริงๆว่ะเพื่อนๆอู้ ตัวมันเริ่มเลยนะอู้นี่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยนี่ครับผม นี่ครับ เป็นไง สุดยอด วันนี้เราจะเอาจะไซส์นี้นะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยว วันเล็กๆนะครับแต่ตัวเบิ่มเลย ไปนี่ เอาแล้ว อย่างเมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสองครับ สองตัวเมียตัวหนึ่งครับเป็นสาม <laughs> ตัวเมียตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ เอาไว้ทำแม่พันธุ์ ไว้เท่านั้นนะครับถึงจะได้ ถ้าช้านี่อดนะครับผม ไม้นี้ถ้ามาส่วนมากจะไม่พลาดนะครับ เพื่อนๆ แวบแวบแวบ เห็นไหมเห็นไหม เห็นวอร์ดไหม วอร์ดไหม เจอตัวอีก น่าจะไปแล้วแหละ ถ้าแบบนี้ น่าไปแล้วหรอเพื่อนโอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ นี่โอ้ย ไซส์กำลังดีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่แหละ อุ้ยกัดกันซะ ยับเลยเพื่อนๆสวยครับผม <laughs> เจอแต่บริเวณที่เอายากแล้วเพื่อน แทบจะมองไม่เห็นเลยอยู่ในป่าด้วยนะตึ๊บเลย เรามาลุ้นกันอุ้ย ตัวเบลอเพื่อนๆ จะได้ไหมเอ่ย นี่ครับผม เพื่อนเป็นไงโอ้ยเครื่องเต็มๆครับ สวยๆครับเพื่อน นี่โอ้โห ไม่ได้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  เดี๋ยวใส่ขวดก่อน อู้ใสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆดูเวลาเขาโดนแสงครับผมเป็นไงครับเพื่อนๆดูนะครับสีโอ้โห ต้องบอกคำเดียวว่าสวยมากเลยนะครับผม เพื่อน ดูใกล้ๆครับ ว้าว ใหญ่มาก อีสานครับเพื่อนๆอยากได้ครับผม โอ้ดิ้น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  ทักแชทมาเลยนะครับ ถ้ามีนะ มีเวลาส่งนะเพื่อน สวยสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนไปเลยครับ